สวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ Winya ได้มีโอกาส เข้าไปเมืองขอนแก่นนะครับ กะ Winya ก็เลย ขับรถมาฮอด ร้านอาหารป่าแม่อำนวยนะครับ สอออกจากปากทางเขื่อนอุบลรัตน์มาเนาะแล่นทางเข้าขอนแก่นนะครับเนาะ มองบ้านซ้ำจานนะครับเด้อบ้านซ้ำจาน ครับบงตรงบ้านซ้ำจานตรงมีลาบงัวร้านลาบงัวลาบอย่างหลายๆไหมฟังมันมันบ่ อันนี้ Winya ขับรถออกมาจากเขื่อนอุบลรัตน์เนาะออกมาจากทางเขื่อนอุบลรัตน์เฮา มุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ครับ แล้วก็มา ร้านอาหารป่าแม่อำนวยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เด้อมึงอยู่ตรงนี้เด้อ อยู่ติดกับร้านปลายางครับนี่นี่ร้านเพิ่นเห็นปะครัวแม่อำนวยอาหารป่า ตามฤดูกาลนะแม่อำนวยเบอร์โทรยังเพิ่นอยู่หันเบอร์เด้อครับเด้อ พี่น้ามากินหลายเที่ยอยู่ครับพี่น้องเนี่ย ร้านเพิ่นจะอยู่หม่องป่าสักหลายๆนี่ครับมีมีอูอูป่ายางอยู่นี่ นะครับเนาะ เนี่ยเนี่ยหม่องกลับรถยูเทิร์นหม่องยูเทิร์นรถพอดีเด้อครับหม่องยูเทิร์นรถบ้านซ้ำจาน แถวบ้านซ้ำจานนะครับเนาะ ครับตรงนี้นะครับเนาะเขามาพี่น้องสิมากินอาหารป่าก็ลองมาเบิ่งครับ ร้านแม่อำนวย นี่ครับร้านเพิ่นเนาะอยู่นี่เนาะ มีต้นคูนช่วงนี้ ใกล้ฮอดสงกรานต์แล้วครับอีกอีกจักสิบกว่ามื้อก็ฮอดสงกรานต์แล้วเนาะ ครับคุณย่าก็ได้มาโอกาส ไปขอนแก่นเข้าเมืองขอนแก่นนะครับไอร้าน ก็ไอร้านนะครับเนาะก็ไอไอ ไอตั้งแต่เป็นบ่าวน้อยเพิ่นละเป็นหมู่กันเนาะเพิ่นพาเข้าเมืองขอนแก่นเพิ่นเลยพามากินร้านอาหาร ป่าแม่อำนวยนี่ ครัวแม่อำนวยอาหารป่านี่นะครับเนาะตามฤดูกาล <laughs> คุณย่าก็มากินดูอยู่บ่เคยทายเนาะมื้อนี้ก็เลยมาขออนุญาตถ่ายเพิ่นเนาะ ประกาศแนะนำให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากกินอาหารป่าตามฤดูกาลนะครับเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในนะครับพี่น้องมีหยังแน่เนาะ ครับมีหยังกินแน่ไปเบิ่งนะครับเนาะ รายการอาหารหยังแน่ครับ ครับเนี่ยเนี่ยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งร้านอาหารเพิ่นอยู่นี่ นะครับ เห็นปะ อยู่ติดท้ายถนนนะครับ ถนนมิตรภาพ เส้น อุดรมาขอนแก่นเนี่ยครับ เลยปากทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ มาทางเมืองขอนแก่นประมาณสัก สี่ห้าโลประมาณนั้นโดยประมาณนะครับเด้อนะครับนี่อยู่นี่เลยข้างทางอยู่ซ้ายมือเด้อ ขี่รถเข้ามาจากเมืองขอนแก่นแต่ว่ามาจากอุดร สีมุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยในป่ายางหลายๆนี่ครับเห็นปะของป่ายางต้น ต้นหยังเขาเอ่ยต้นสัก ป่าสักมันป่ายางครับต้นสัก ต้นสักป่ายังไม่ไม่สัก เนาะต้นสักป่าสักนะครับเนาะครับ นี่ร้านเพิ่นอยู่นี่นะครับตรงนี้เลย นะครับก็มีคนมากินหลายนะครับนี่ก่อนเที่ยงได้นี่ Winya มานี่ก่อนเที่ยงได้นี่นะครับ ในร้านเพิ่นอยู่นี่นะครับเพิ่นตกแต่งสวยงามเนาะในร้านเพิ่นเนาะคืออาหารป่านี่มันเป็นอาหารป่าธรรมชาตินะครับ เป็นป่าอาหารป่าธรรมชาติมียังไงนกหนูปูปีกต่างๆอะนะครับปลาหลงปลาไหลมีกระทั่งฮวกนะครับพวกฮวกเนาะพี่น้องเมนูอาหารเพิ่นมีหลายแนวเนาะเมนูอาหารเนี่ยไปติดตามเมนูอาหารเพิ่นนะครับในร้านบรรยากาศร้านเขาเจ้าเป็นจังซี่นะครับอยู่ติดถนนติดถนนมิตรภาพเนาะเส้นทางจากอุดรมุ่งหน้าขอนแก่นนะครับเส้นนั้นเลยคันเส้นตรงข้ามกับจากเมืองขอนแก่นไปอุดรครับเส้นนั้นนะครับเนาะเลยจากปากทางเขื่อนอุบลรัตน์เข้าเมืองขอนแก่นนี่พอเฮาออกจากเขื่อนอุบลรัตน์บ้าน Winya มาเนาะมาเลี้ยวหัวออกมาตรงไฟแดงอะตรงบ้านซ้ำจานนะครับบ้านซ้ำจานนะครับอืมเบิ่งเบิ่งเมนูเขาเจ้าเนาะสิมีหยังแหน่นะครับเนาะเมนูอาหารเขาเจ้ามากับพี่ใหญ่ครับตั้งแต่สมัยหนุ่มน้อยครับเพิ่นพามาเลี้ยงดูนี่เมนูอาหารเพิ่นเห็นบ่มีหยังแหน่ครับอืมพี่น้องเห็นบ่เมนูราคาย่อมเยานะครับคนหลายเด้พี่น้องยามเว้นคนหลายนะครับอืมมื้อนี้ Winya สั่งผัดเผ็ดปลาไหลไปครับพี่น้องอยากผัดเผ็ดปลาไหลเนาะอ้ายเพิ่นสั่งอิหยังแหน่เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะครับเนาะครับเห็นบ่เมนูเนาะเมนูอาหารเพิ่นเนาะครับอันเฮาเข้ามากินเบิ่งโอ้รสชาติผ่านฉลุยนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศร้านนะครับบรรยากาศเพิ่นตกแต่งงามๆเลยครับบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศร้านเจ้ามีดอกไม้สวยๆงามครับเป็นป่าสักเนาะเป็นป่าสักอยู่ตรงป่าสักนะครับป่าสักงาม
อาหารจานด่วนก็มีเด้อค่ะ
อ่าอ่านจะรวนนี่เห็นบ่นี่นี่คนเสิร์ฟเป็นไดเนี่ยโอ้เว้าม่วนงาน
ค่ะมีนะ
<laughs> สับสนนะครับนะครับเห็นบ่ตกแต่งร้านสวยงามครับเป็นตานั่งบรรยากาศบ่ร้อนนะครับเพิงเพิ่นนี่เป็นจั่งซี้เห็นบ่เป็นเพิงใบจากครับใบจากใบนี่แหมเห็นบ่เห็นบ่ครับนะครับเนาะเพิงใบจากบ่ร้อนพี่น้องเย็นสบายสบายคันร้อนก็มีพัดลมนะครับมีพัดลมซอยเป็นไผ่หญ้านะครับเนาะนี่ครับหม้องร้านเพิ่นเนาะต้นคูนนี่นี่เห็นบ่นี่เฮามาอยู่มุมนี่สิเห็นคือ Winya ไปจอดรถอยู่ในป่าป่าต้นสักอะเนาะครับ Winya ก็เลยถ่ายจากหันไปหันแต่ว่าจริงๆร้านเพิ่นอยู่นี่นะครับนี่ตรงนี้มีกุ้งสดบ้านซ้ำจานที่มีลาบนะครับร้านลาบร้านลาบบ้านซ้ำจานอยู่หันตรงข้ามกันนะครับเด้อนะครับตรงข้ามกันเลยนี่ร้านเพิ่นอยู่จังซี่ครับเป็นลักษณะเป็นเพิงอยู่ติดถนนนะครับง่ายๆสบายๆหม้องจอดรถก็พอมีอยู่บ่หลายปานใดดอกเนาะครับเข้าไปเบิ่งในร้านเป็นจั่งใดแหน่เนาะครับผมเพิ่นเป็นกันเองดีครับพี่น้อง โอ้สะพานข้ามคลองอาจสิชำรุดจักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่าร้านเพิ่นเปิดมาโดนเนาะเปิดมาจักปีบ่ได้ถามเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งเนาะเปิดมาจักปีละ ในบรรยากาศเข้ามาในร้านนะครับเนาะ ประดับประดาอย่างสวยงามหมดละครับเนาะ อืม เป็นหยังนอน
คือจะแซ่บนะคะว่าบอกว่า
กูด ส้มโอตัวนี่ ตำบักหุ่งติครับนี่
แม่นค่ะ
โอ้ <laughs> เสียเบิ่งตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งก็แซ่บอะ
ตำบักหุ่งไม่กล้าก็แซ่บเด้มันบอกนะครับ <laughs> เออครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเออแวะแวะมาเด้อครับเด้อใกล้ฮอดสงกรานต์แล้ว
แซ่บเลยค่ะ
ครับ ใจดีนำยิ้ม
จ้า
เห็นรอยยิ้มเลย มีแฮงนะครับฮ้อนๆมา <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีครับเจ้าของร้านใจดีนำเนี่ยพ่อค้าใจดีครับผม
ของร้านก็ใจดี
ครับเข้ามาเด้อพี่น้องหันแวะมา เข้ามาหา เบิ่งอาหารป่าทุกอย่างมาชิมเบิ่งมีทุกอย่างนะครับเนาะ เออลองลองบอกเมนู เด็ดๆนะครับ
ค่ะ อันมีก้อยไข่มดแดงค่ะก้อยไข่มดแดงต้มเป็ดปลาไหล
อื ม คุณน่ะเนาะ
แกงผักหวาน
ครับผม
ใส่ไข่มดแดงแกงหวายค่ะ
โอ้นี่นี่
อ่าอ่อมกบอ่อมนกอ่อมฮวกหมกฮวก
ครับ มีเบิดคุแนว
ค่ะ
เรื่องอาหารอีสานบ้านเฮานี่คุแนวเนาะ
แม่น
ครับผมครับผม
ต้มปลากดทอดปลารสแดดเดียว
<laughs> โอ้ โอ้เห็นบ่ครับต้มปลากดต้มปลาคัง
ค่ะ ปลาคังกับตัวใหญ่
เออ ครับครับครับ
ลาบปลาคังต้มปลาคังผัดชาปลาไปซั่นน่ะ
ครับครับ อืมครับผมครับผม ครับครับครับ เปิดจักโมงเนาะครับเปิดตั้งแต่จักโมง
เปิด เปิดเจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
จน
เจ็ดโมงเช้าปิดห้าโมงแลง
ห้าโมงแลงครับเด้อหันมา หันมา ค่ำกว่านั้นบ่ได้กินเลยบ่ทันนี่เนาะครับ
ค่ะ
เอา
บอกเบอร์โทรเพิ่นนะ
ร้านร้านร้านครัวหยังกะครัวแม่
อาหารป่าแม่อำนวย
เอ อครัวอาหารป่าแม่อำนวยโอ้พี่ลาบนกพร้อมเห็นบ่ครับนี่โอ้เป็นตากินพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลาบนกเด้อค่ะอันนี้ลาบนก
ครับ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 เอาพี่น้องมีโอกาสก็แวะมาเด้อครับผม
ลาบนก ว่าได้ก่อนค่ะ
Winya พาเที่ยวเด้อครับเด้อละอ่า Winya พาเที่ยว
วิญญา ยาย่อหญิง
ครับขับโยมผู้หญิงยสระครับนี่ผัดปลาไหลเด้อครับเด้อนะครับผัดปลาไหลนะครับ ครับ
ก้อย
โต Winya จะสั่งอย่างแน่เด้อหันเดี๋ยวไปเบิ่งในโต๊ะเนาะ
อันจากมีลาบ
นี่ ไปไปอาหารไปไปสั่งมา
นี่ล่ะกำลังใส่
โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งโต๊ะนะครับโต๊ะ Winya นะครับว่ามีอย่างแน่นอนครับเนาะ นี่ครับในครัวเพิ่นล้วงลึกเข้ามาในครัวเลยครับเพิ่นให้เข้าไปครัวเลย <laughs> สมุนไพรสมุนไพร สะระแหน่เห็นบ่ครับสะระแหน่ อีตู ปลูกอยู่ใกล้ๆเลย นะครับอ่า ครับเจ้าของเพิ่นให้ Winya เดินรอบร้านเลยครับฮอดเข้าในครัวได้ครับอนุญาตเนาะเพิ่นไปขออนุญาตเพิ่นนะครับเนาะขอเข้าไปถ่ายในครัวนำได้นะครับเนาะก็ขอเพิ่นนิดนึงนะครับเนาะ นี่บริเวณร้านเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนาะ ทางนี้เป็นป่า ป่าสักเนาะ ป่าบักใหญ่เลยครับป่าบักใหญ่เลย อีกจัก สองสาม ปีก็ต้นบักใหญ่นะครับราคาสิเป็นจั่งใดแค่เบิ่งครับ นี่บริเวณร้านเพิ่นสิเป็นจั่งซี้นะครับเป็นเพิงก่อนมันสิบ่ร้อนนี่มันสิมี เห็นบ่เทิงหลังคาเขาเจ้าก็สิมีใบไม้หล่นลงใส่ แล้วก็เป็นใบจากนะครับเนาะ เป็นใบจากมีร่มไม้อย่างสบายๆเลย นะครับ เย็นสบาย นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูอาหารกันสิมีหยังแหน่นะครับเนาะ เข้ามาเห็นบ่ เข้ามาในร้านอาหารเพิ่นเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ สิเป็นใบจากเห็นบ่ใบ ไผ่หญ้าครับพี่น้องเป็นไผ่หญ้าเนาะ มันสิเย็นหน่อยหนึ่งมันสิบ่ร้อนนะครับเนาะแล้วก็ต้นไม้หลายนะครับ ลมวีๆสังเกตลมบ่พี่น้องลมมันสิพัดวีๆเด้ ลมธรรมชาติบ่เนาะอาจจะเป็นพัดลมหรือจั่งใดก็บ่รู้ บ่ร้อนดอก Winya ว่าบ่ร้อนนะครับ พี่น้องก็มาหลายแล้วนะครับ มาหลาย มีอ่างล้างมือให้พร้อม เพราะเราส่วนมากกินอาหารป่าก็เป็นอาหารอีสาน ข้าวเหนียวจั่งซี้นะครับข้าวเหนียว ล้างมือนะกินข้าวนะครับเนาะแล้วก็อาหารข้าวสวยเพิ่นก็มีครับมีทุกอย่างอะนะครับสั่งตามสั่งได้เลยเนาะ มาแล้วครับเมนูอาหารมาแล้วเห็นบ่ครับ แม่ครัวมาส่งเลยเด้นี่เห็นบ่ มีหยังแหน่ข้าวสวยผัดเผ็ดปลาไหล
ต้มปลากด
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ดปลาไหลอื้อบ่น้อยเด้ครับ ราคาก็บ่แพงพี่น้อง ต้มปลากด ต้มยำปลากดเนาะ มีแจ่วให้หน่อยๆ ข้าวสวยนำ โอ้แน่นอนครับ สุดยอดพี่น้องต้มปลากดเด้อเนี่ย ต้มปลากดมาพี่น้องลองเบิ่งถ้วยบ่ถ้วยน้อยถ้วยบักใหญ่นะครับ ถ้วยบักใหญ่พุ่นเด้เนี่ย ผัดเผ็ดปลาไหลแห้งดีดีครับบ่บ่ได้แฉะเฉอะเด้แห้ง แห้งกินเลยนะ สั่งอาหารมาสามอย่างนะครับเนาะผัดเผ็ดปลาไหลต้มปลากดแล้วก็แกงหวายใส่ไข่มดแดงพร้อมนะครับ อ่ะลุยทีนี้ลุยลุย ครับอ่ะกินพี่น้องบัดนี้เนาะ
แกงหวาย
แกงหวายใส่ไข่มดแดงอีกโอ้ยแน่นอนแท้ สมุนไพร โอ้ยตัวใหญ่ๆเอาใหญ่เด้อ พี่น้องเอ้ยแกงหวายตัวบักใหญ่แง่ เอาพี่น้องมากินเบิ่งบัดนี้อาหารป่า คือมันคือเย็นเร็วจริง <laughs> อายนวลๆอยู่เนี่ย <laughs> ว่าจะกินนอนอยู่ใน ก็เย็นเร็วเลยเลย เรานะกินได้บ้านเนี่ย ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง ไปแน่ๆปรากฏก่อนชิม ปรากฏกันนะครับเป็นน้ำปรากฏ กดบักใหญ่ครับเด้อ โตบ่น่าปรากฏ ขึ้นชื่อลือซะอยู่เนี่ยครับร้านเพิ่นแซ่บอยู่ดอกนะครับนะ ชิมน้ำเพิ่นก็ได้ เน่ามักเพิ่มรสชาติครับ แจ่วที่พร้อมนะ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด สีนะครับพี่น้องต้มปรากฏ นี่นะที่มือนี่ แกงไว้ใส่ไข่มดแดงพร้อม แกงไว้ใส่ไข่มดแดง โอ้ ไว้สดร้อนๆเย็นเร็วด้วย แซ่บเลย ครับโอ้แหวงไว้นี่บ่ได้กินง่ายๆด้วยว่ะ โอ้ ไปครับ น่ะ ตัวบ่ถึงใหญ่มากครับ พอดี พอค่ำ โอ้ สุดยอดสุดยอด ไอ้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  ไข่แท้ๆด้วยเนี่ยไข่ปรากฏแท้ๆด้วย ไข่ไข่มันครับ โอ้ปรากฏไข่พี่น้องครับปรากฏไข่ปรากฏไข่ ปรากฏไข่ แต่จะเพื่อต้มยำปรากฏ ต้มยำปรากฏ อืม ไวสดร้อนๆเย็นเร็วกว่า สุดยอดพี่น้อง เอาครับพี่น้องกินข้าวกินข้าว ยำปรากฏ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่หวาย ผัดเผ็ดปลาไหลผิด นะครับ กินร้อนๆกลางเว้นกลางเว้นครับ ข้าวเที่ยงนะครับนี่ข้าวเที่ยงเด้อ เครื่องเทศได้หลายครับพี่น้อง เครื่องเทศหลายเด้อ คนไทยหลาย กินน้ำกันพี่น้องข้าวเที่ยงกัน อืม ไม่รับเชิญ โอ้ กินกลับได้หลายพี่น้อง อาหารได้หลายดี อาหารสิบจานนี่ได้หลาย จานนี้ด้วยไงได้หมดครับ เมนูอาหารมีทุกอย่างครับพี่น้อง เป็นในเขามาสอบถามดูเนาะ เลือกตามเมนูคุณอยากเลือก เลย จากเมืองจาก อย่าลืม ครัวแม่อำนวยอาหารป่า อยู่ตรงข้ามก็ร้านลาบบ้านสำจานนี่ครับเด้อ มาเบิ่ง อะไรของเบียร์ รับอย่างนี้
ลืมไปนั่งใกล้ๆพัดลม
ฮ้อนแล้วครับ อาหารปลาเริ่มฮ้อนแล้วออกฤทธิ์แล้วครับ
พัดลมอยู่
ย้าย ย้ายเอา แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับใส่หวายพร้อมครับเนี่ย ครับ โอ้ แขกได้รับเชิญมามีตัวอย่างครับมีเห็ดฟางพร้อม ฟางก็มี โอ้ใส่หลายแนวครับเครื่องเทศเขาเจ้าใส่หลายขนาด มีหวาย เห็ดฟางหัวปียังพร้อมครับ ไข่มดแดงพร้อม ฮ้อนๆพักเที่ยง ไม่กินฮ้อนๆแห้งฮ้อนครับ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ กินไปเว้าไป บ่ถนัดนะครับนะเอาแต่พี่น้องอยากมากินอาหารป่าค่ะ ครัวแม่อำนวยอาหารป่า นะครับ เส้นถนนมิตรภาพติดถนนมิตรภาพ ต้องมาจากเนาะ ที่ขอนแก่นไปอุดรเนาะสิ่งนั้นเลยตรงบ้านสำจานครับมาถามมึงเด้อ แซ่บกันพี่น้อง โอเคเดี๋ยวตำนี้กันนะครับพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมอยากขออนุญาตกินข้าวกันนะครับอ้ายนะ กินแบบ ให้เต็มที่นะครับเอาคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบที่